สาธุสาธุ เดี๋ยวมีคนมาเก็บนะครับแม่นะ รอแป๊บหนึ่งนะ อีกประมาณนะฮะ150 เมตรนะฮะจะถึงทางเข้าวัดนะฮะ แล้วก็ต้องเดินเข้าไปอีกข้างในเพราะมีคนเนี่ยมานั่งรอกันตลอดแถวเลยเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปอีกประมาณ600 เมตรนี่นั่งรอกันตลอดเลยนะฮะ โอ้โหเด็กน้อยชอบใจใหญ่เลยหลวงตาเคาะให้พรขำใหญ่เลย นี่ฮะ เดี๋ยวดูมุมกล้องนี้กันหน่อยนะฮะนี่มุมนี้น่าจะสวยกว่า และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ มาพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูนี่ทุกตำบลจริงๆนะฮะ โอ้โหศรัทธากันแรงกล้านะฮะนั่งรอกันแน่นขนาดเลยนะฮะนี่ สวมหน้ากากอนามัยกันเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหเด็กเล็กเด็กน้อย นะครับนี่เป็นแบบอย่างที่ดี ไม่เป็นภาระใครนะฮะมีหน้ากากอนามัยอย่างดี นี่ขณะนี้เนี่ยก็กำลังจะเดินเข้าซุ้มประตูวัด ธาตุหานเทานะฮะ แต่มาสักครู่ผมพิมพ์ผิดนะไม่ใช่วัดพระธาตุหานเทาเป็นวัดธาตุหานเทาเฉยๆ เดี๋ยวจะไปแก้ไขให้นะฮะต้องขอประทานอภัยด้วย โอ้โหนี่ฮะเจอคนท้องนะครับ ขอนมให้คนท้องหน่อยครับคนนมให้คนท้องหน่อย นมครับ โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ แม่ ดูบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมภายในวัดธาตุหานเทานะฮะ โอ้คนนี่นั่งรอกันสุดลูกหูลูกตาเข้าไปข้างในเลยนะฮะ
น้ำข้างล่างด้วยครับน้ำข้างล่าง
ยกสองน้ำด้วยเอาน้ำไม่ยก
จับครับจับน้ำ
ฟังเลยคุณแม่จ๋าฟังนะ ประเคนของในสองมือนะจ๊ะ ประเคนของยกสองมือคอยเลย
พยายามบอกให้นั่ง
เอายกคอยเลยครับยกคอยเลยยกคอยเลยครับ
สูงถวายหลวงตาเด้อ
เอายกคอยเลยหลายคนก็ไม่ยกกันนะก็ช้า
ยกของคืน ครับยกของคืน
ส่วนมากก็จะช้านะฮะตอนที่หลายคนเนี่ยมานั่งแล้วก็ไม่ยกนะ ไม่ยกท่านก็ต้องมานั่งรอว่าจะยกหรือเปล่าถ้าไม่ยกจริงท่านถึงจะเดินหนีท่านก็อยากจะให้ได้บุญกันนะแหมมานั่งรอกันหลายชั่วโมง แต่บางคนเนี่ยพอท่านมาถึงก็ไม่ยกบางคนก็ยกมือเดียวนะฮะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายมือนึงบ้างละนะฮะ โอ้โหนี่หนูน้อยนะฮะโอ้โหใส่หน้ากากอนามัยมารอกราบหลวงตาด้วย
สูงนะครับ
ยกเลยครับ
หลวงตาจะได้บ่ต้องก้มหลาย
ยกสูงๆนะฮะกระเป๋าไว้ข้างหลังเลยเนอะ
ยกรอเลยนะครับยกรอเลยนะครับ
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำยกน้ำประเคนยกน้ำประเคน ยกน้ำประเคนเลยครับ ยกประเคนเลยครับยกประเคนยกประเคนเลยยกประเคนเลย
ครับยกรอถวายครับ
ยกด้วยยกด้วยลูก
เดี๋ยวมีผู้เขา
ยกรอเลยครับแม่นั่นแหละ
มา
อนุโมทนาบุญทุกท่านนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะท่านผู้ชม โอ้โหนี่คุณแม่นี่นำนมมานะนำยามาถวายด้วยโอ้โห ยกสองมือเลยครับยกสองมือเลยวางโทรศัพท์ก่อนจ้าช้าคนอื่นเขานั่นน่ะ นะฮะเอาพนมมือคอยเลยฮะยกน้ำประเคนยกสองมือคุณแม่จ๋ายกนมเลยจ้า
ของยกของขึ้นน้ำ
ยกนมด้วยนมด้วยยกนมด้วยประเคนนมด้วยลูก
ยกไว้รอเลยนะครับ
นี่พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะก็เอามา นมัสการให้กับหลวงพ่อนะฮะ
ไม่ถ่ายรูปนะครับไม่ถ่ายรูปนะครับ25 พรรษา25 พรรษาครับ
เอาน้ำเทือนกันไว้
เดี๋ยวต้องเตรียมปูอาสนะนะฮะให้ท่าน เจ้าวาดนะฮะแล้วก็ปูอาสนะ เตรียมให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยนมัสการท่านเจ้าวาดนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ ภายในวัด ธาตุหาญเทานะฮะ และภายในวัดนี่โอ้โหมีพระองค์ใหญ่นี่สวยสดงดงามนะฮะเป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธามากใครผ่านมาทางนี้ก็มากราบไหว้ขอพรกันได้นะฮะ นี่เด็กเล็กเด็กน้อยนำนมขนมน้ำนะพวงมาลัยแหมมีครบจริงๆนะฮะ
นี่จะคนถวายจะคน
นี่ฮะโอ้โหแล้วนี่นำน้ำผึ้งมาถวายด้วยนะฮะมะม่วงก็มีน้ำก็มี
เว้นระยะห่าง
จับให้หมดเลยครับจับให้หมดเลยอ้าวจับอีกข้างนึงจับ นั่นแหละครับ
เว้นระยะห่างสักหน่อยนะครับถ่ายภาพนะครับนะ ยกของขึ้นครับยกของขึ้นเด้อ
พี่วิหิ้วด้วยพี่วิ ฝากหิ้วหน่อยครับพี่
หลวงตาบ่เหยียบบ่คอ
อ้าวนี่ฮะ นี่ก็นะฮะท่านก็กำลังจะเดินเข้าภายในศาลานะครับที่ อยู่ด้านหลังของวัดพระธาตุวัดธาตุหาญเทานะฮะ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดเนี่ย เดินตามไปด้วยอ่ะผมคงจะต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ
ญาติโยมไม่ต้องตามเข้าไปนะคะญาติโยมทอดเสร็จแล้วนั่งรอ
มีคนมาเก็บอีกนะครับ
ดีทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะท่านผู้ชมฮะ หลายคนหลายท่านก็ สอบถามเส้นทางนะฮะก็เราจะใช้เส้นทาง มุ่งหน้าสู่อำเภอโนนสังนะฮะมุ่งหน้าสู่เขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ แล้วนี่ภายในวัดนี่ <laughs> ตอนนี้เป็นผึ้งแตกรังเลยนะฮะกระจายกันทั่วไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมคงต้องหยุด Facebook Live ไว้ถึงเท่านี้ก่อนนะฮะ ปิดภาพบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถของวัดธาตุหาญเทานะฮะและนี่คือทั่วไทยนิวฮะนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของหลวงตาบุญชื่นนะครับ แหมต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูนี่ศรัทธาแรงจริงๆนะฮะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ